เอาขึ้นเพ่งแอวเพ่งแอว ท่านเองเจ้าเอาขึ้นชูดีกว่าได้ขึ้นครับเต็มตั้งโลก
ขึ้น
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยกะอ่าตอนนี้เนาะกะ ออกมาเอาน้ำแข็งพี่น้องเนาะเอาน้ำแข็งก่อน จังสี อ่าไปเอา อย่างอื่นเนาะเอาที่ย่างๆไปก่อน อ่า แบกมาเลย สิใส่เต็มกระถังนี่แหละพี่น้องเนาะแต่บ่รู้ว่าเท่าไหร่ราคาเต็มถังนี่เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ หาเงินพี่น้องเลย เทล้างถังก่อน มากับอ้ายกับพี่อ้าย
เดี๋ยวจะมาขายปลาค่าอยู่นะ
ใครพาท่ายดิ อึ๊บ นี่จุ๊บ เออ ฉีดใจก่อนฉีดใจอีกอ่ะ ยังหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะอ่าสิ่งที่บ่าวบุญสิไปเอามื้อนี้ แต่เมื่อเช้านี่ก็ไปตลาดไปซื้อข้าวของอะไรพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวบุญบ่ได้ถ่าย อ่าเป็นทางป้าจอยกับสาวทอง อ่าบ่าวบุญอ่าสิถ่ายเป็นบางอย่างนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ส่วนหลายขับรถแล่น เอาเต็มถังพี่น้อง เอาไปแล้วเอาไปยกลงเลย อ่ะผู้หนึ่งผู้หนึ่งขึ้นไปเท บ่บ่บ่หันหน้ามันนั่นบ่เอาแบบนี้ได้บ่ ลงแบบนี้ได้บ่ อ่า อันนี้น่าจะสอบ สามสิบห้าพันหรือว่าสอบอะไรบุ เต็มนี่แหละพี่น้องกันเต็มหัวเบิดเท่าไหร่ ฮะอะไรจะกระสอบล่ะ สี่ห้าแล้วบ่ เฮ้ย
จะกรอบไป
หน่อยเดียวอันนี้
กรอบไป
อ่าตัว
มันหน่อย
สอบน้อยเนาะ
หน่อย
แป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วมันร้อนครับ เปื่อยไว้ กำกระสอบอันยืดไอ้ที่ว่าใหญ่ๆนะ เขาเดียวก็เต็ม อืม มันร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำก้อนนี่สิเปลืองอยู่แล้วน้ำก้อนนี่มันละลายไว ครับ มาเอาอยู่โรงงานหม่องเพิ่นผลิตเลยเพิ่น ถอกอ้าอ้าใส่กระสอบแล้วก็มาหายใส่รถพี่น้องเอ้ย อ่ะ เพลงรู้อ่ะพอดีป่ะ
มีเยอะ
พอพอ โอเค เต็มพี่น้องเลย พอดีแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวลงไปคิดเงินก่อน จักกระสอบล่ะ
สิบเอ็ดสอบ
ฮะ สอบละ ฮะ
สอบเก้าพัน
สอบสามพัน
เอาไป
อ่า
แฟนเช้า
ฮะ
สองแสนเช้า
สองแสนเช้า
สองแสนสาว ไปพี่น้องเลย สองแสนสาวพันกีบเนาะ เจ็ดสิบเอ็ดสอบสอบละสามพันกีบ
ก็จะ โอเค
สองแสนสาวพี่น้อง ซื้อมาหยิบมาย่อย ซื้อแต่ละอย่างอู้พี่น้องเนาะ อืมอืม เดี๋ยวถ่ายเงินทอนก่อนพี่น้อง ไปได้เรียบร้อยพี่น้อง อ่ะ เออเมื่อไหร่เบียเบียเอาเบียร์เลยบ่
เอา เอาได้ก็ได้เอา
เอาเลยก็ได้อยู่แล้ว
เอาเอาเลย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเบียร์เอาเบียร์อีกเบิดอยู่หรอก อ่าอ่าเดี๋ยวขับรถก่อนบัดนี้ โอเคอ่าแวะมาเอาเบียร์ก่อนพี่น้องเนาะ อ่าในงานนี้ต้องมีเหล้ามีเบียร์พี่น้องเอ้ย กะสิเอาก่อนจักซาวลังพี่น้องเนาะ อ่า เอาก่อนซาวลัง เพราะว่าทางมันเข้ายากก็เลยสิเอาอ่าเข้าพร้อมกันกับน้ำแข็งเลย อันนี้เอาไว้เตรียมงานมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นมันสิยุ่งยากกว่านี้หลายเท่าเลยล่ะ อ่า เข้าเข้าพุ่นก่อนก็ได้ผู้เข้าห้องมาก่อนก็ได้ โอเค เบิดจิละ หากได้สี่บ่ สี่ลัง ได้จังล่างนะ ทางมันแคบต้องออกไปทีเดียว
ยากเลย
ทางยากเลยทางมันนั่น
ยากยาก
แอนเขายากออกยากคือ ทางมันแคบอยู่แล้ว
สองสิบสี่
สิบสี่ได้ เอาไปซาวก่อนพี่น้อง
สิบหก
ซาวลัง
ร่างอันเป่ามันขึ้นยังเราไว้นะ รวมไปเนาะใช่เนาะ ไปร่างเป่าไว้นะ พอเขาไปเก็บนะ
นักพี่น้อง นี่เติม
มันแต่เอามาขึ้นมากินบ่ทันบ่
เติมลมกินนี่ก็ยังแปรคือเก่าป้าตัว
โตประเทศ
<laughs> อันนี้นะบ่ได้พอนะพี่น้องแต่ว่าเอาไปซ้ำนี้ก่อนอ่าเงินมีซ้ำนี้ <laughs> อ่าล้างละแสนห้า ก็เท่ากับสามล้านเนาะ แม่นบ่ สามล้านแล้ววะ
มันได้เชนเลย
แสนห้า
เชนหาเนาะ
อ่าเท่ากับสาม
เดี๋ยวอีกสิบล้านเดี๋ยวถึงมาเอา
มาจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้ เนาะเพราะว่า ครบแล้วสาวลังพี่น้อง
ได้ก็เท่าล้านใช่ไหม
<laughs>
เอาสิบเดือน
ลังละแสนห้า
ซาลังก็
สาวลังกับสามล้านบ่
สามล้านเนาะ
สามล้านเนาะอ่า
ได้แล้วคอมพิวเตอร์มันมานำอยู่
ฮะ ว่า
ก็ไรแล้วไร
อ่ะ
คอมพิวเตอร์มันสิตรงก็ได้
ใส่
คอมพิวเตอร์มันอะไรตรง
นับเบิ่งก่อนก็ได้ จ่ายเป็นอย่างๆไปก่อนยังเหลือหลายอย่างเลยตอนนี้
โอ้ยยากเลยบุญเพื่อที่เป็นบุญเนาะ
อ่า
สามมื้อวะ
<laughs>
เมื่อก่อนสองมื้อเดี๋ยวนี้สามมื้อ
ทำบอลกันนับต่อเลย
อ่าให้เพิ่นให้
มันโตเนาะ
ให้เจ้าของเพิ่นเพิ่นแนะนำเอา
อืมเดี๋ยวมันไปถามกันเนาะ
เออ
อ่า
นับแล้ว
ถ้าว่ามันมันขาดก็เงียบไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
ถ้ามันเดือได้เงียบบ่
มันเดือเงียบบ่ได้ดิ <laughs> อ่า
โอเค
โอเคเนาะไปซะเดี๋ยวไปเอาลงพี่น้องเลย
ชาวเอ็ดล่างเนาะ
อ่าโดยโดยอ่าไป
ล่างไง
อ่าเอา เอาซาลังก่อน <laughs> สั่น
เออเออ เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเฮ็ดบินก็ได้
แต่ว่า
เออเออ
อ่า เพราะว่าใช้เงินตามอันเท่ามีก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวจังอ่าถามพ่อจังใดจัง เซ็นเพิ่นโต ต้องได้เซ็นอยู่แล้วล่ะ
เสร็จละ
<laughs> ไปจังใดไปเอาลง อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าเดี๋ยว ยะบอน สิปองไปลงกันมันคับแคบเนาะ
ตีนน้อยหนึงค่ะ
อ่า
เอาไม่เนี่ย
เออ <laughs> ต้มเนาะกำลังต้มอะไรกันนะ ต้มก็ต้ม ต้มก็ต้มเลยพี่น้องเลย มา ขยับรถก่อน มาพี่น้องเลยเอาลงก่อน ไปดีไปจอย
เจ้าสิยกมามาเราจอยสิจับให้
อ่าอ่าจับดู อ่าช่วยกันเนาะ สบายดีพี่น้องเลย <laughs> ฮ้อน มืดมืดแล้วมื้อนี้ สองสองกันนะ ตัวนี้ธรรมดาตัวนี้ หนัก
น้ำแข็งเนาะ
ฮะ คนมาบ่น่ะ คนมาบ่เอาแล้วบ่
ฝนมาหลายแล้วบ่
เอาอันเดียวกันบ่ เอาเป็นยังนะ มาเอานี่รับบาท
มันผสมมาก็
ผสมมา
ฮ้อนแท้ฮ้อนบ่า
ป้าเอาน้ำแข็งลงก่อนบาทนี่ มีไหมบ่บัด
บ่คำนี้ไม่กาดไม่ใคร
ฮะ
ชกที่นักใช่หรอ
โอ้นักเกือบเลย เต็มเนาะ เต็มเลยได้น่ะ
เออหลายคนจะได้โย่มาเนี่ย
หามได้อยู่นะ
ใช่
คุณนะเอาไป
ไก่ได้ไป ก็ได้อยู่หลายคน
ได้อยู่
หลายคน
อ่า
หลายคนเลยล่ะ
หลายคนได้อยู่ละ
ตั้งอยู่แล้ว
ฮะ
นัก
อันนั้นการทำนี่เนาะ ทำเสียไปไว้พุ่นนะ
เรือถอยก้น
เพราะว่าบ่บ่อยากให้นั่นหน่อยนะ
ถอยก้นทันบ่
โอ้ยบ่ถอยก็ได้นะ
ได้อยู่นะนี่กะ เนาะ มามามาได้อยู่แล้ว เอ้ย เนาะ
เจ้านะ
ท่านนายกมิแต่มาบ่
เออ
ท่านนายกอะไรวะได้
ได้นะ
ใช่ อันนี้ตื่นแล้ว มามา
เอาต่ำลงต่ำลงทางนี้มันจะตื่นมา
อ่ะก็เออ
เอา
นักไปเลย
อย่าเพิ่งเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาลงก่อน
นักเลย
อย่าอย่า
ไหน
เอา
เออเอาไปเลยบ่ เอาไปเลย
เลยบ่
เอาไปเลยเอา เลยบ่
ไม่ใช่ได้
เอาไม่เอาไม่
เอายศยศ
โอ้ยไม่ไหน ถ้าได้คนต้องหาไม้กะ
เออเอาไม่เอาไม่ใช่
ไม่กาดเออ ไม่กลมก็ได้เนาะมาได้
อันนี้มันได้คนมันไปหุ่มจกชื่อมันกับผมมีแห้งดึกกันแล้ว หลายคน
เอาไม่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ต้องไม่กะพืชมันจะล่มนะ
ไม่กัดพืช
นี่ไม่นั่น
แม่นบอก
อ๋อมันจะขี้แห้งไหมเนาะฉันมาบ่แห้ง
เปลี่ยนอะไรเล็ดเล็ด
เห็นแล้ว
ล่อยังล่อสี่ตีนนะล่อสองตีนบ่
อยู่หลายนะเต็มเลย
เต็มเลยได้ดิ
คือบ่
ฮะ
คือได้ใหม่กับบ่คือ
โอ้ยคือนะ
ของไม่กัดไม่หามกลางกัน ไม่หามกลาง
หักเลยหัก
เลยเรียนใหม่บ่ใส่แป้งกับไม่กะฮักไปแล้ว
จะมาเอวหักอีก พักกันพักกันจับที่ตึ้งนี่บ่ใครแน่
บ่แบบว่าไม่ก็จับต่างหากอันผู้จับนี่ก็ต่างหากนะมันจังบ่
หมื่นเลย
ฮะ
อันนี้เฮาหุ่มเฮา
ท่านี้ท่านี้เป็นผักพายุบัตรพื้นเป็นผัก
น้ำใหม่
เอามามาใหม่ไหม
ทำให้ทางคือไม่เชือกสอดพื้นนะ
อ่า
ใหม่มือเนาะ นี่เหรอ สภาพไม่มีแต่เชือกสอดพื้นนะกระทั่งจับเส้นหามก็หามเส้นเลย
เพราะคันคันคาวชอดและชอดทั้งพี่
ปินเวียดมาแล้วแสง
พี่ข้าข้าวเดียว
มาขังมามามาทางนี้เลยงอขังนี่ปินไปนี่
มาดึงก่อนนะถ้ามันบ่ไปพุ่นนะไปเนี่ยมา
แต่ว่ามันแคบนะเนาะ
แล้วมันแคบ
เอา เอา ขึ้น
โอ้ยเฮ็ดชื่อเนาะ
มันก็ไปเส้นหน่อยนี่นะ
มันมันย่อลุ่มเนาะ
มัน
มันย่อเชิงเว้ย
เอาเทิงแล้วไป
เราลุ่มมันดีลุ่มวะเนาะ
ลุกลุมพุ่นไหม
เอออยู่ลุ่มแม่ว่าผู้ลุ่มมันก็เกะมันหนักเลย
เอากับเพียงเอวเพียงเอว
ท่านเอง
เจ้าท่านใช่
คือชูว่าจากนั้นขึ้นครับ
เต็มตั้งโล
ผู้เดียวเนาะ
โอ้แล้ว
ผู้เดียวเนาะ ผู้เดียวจับพื้นเนาะ
มันมืนนะ
เอามาเถอะน้อยเอาแล้ว
มาบ้านย่อนี่
จับอันนี้ดีกว่า
ตู้มาเถอะ
จับอันนี้มันได้ช่วงเขาก่อน
เออ
มันไล่พ่นพ่นเอาต้น
นี่นี่ จับอันนี้นะ
จับอันนี้ดีกว่าโอ้เสียตาเลย
เออจับจับทั้งหมด
โอ้เสียตา
จับทั้งหมดไป
จับทั้งเอา
หนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้นะ
เออนี่ก็ได้
หาเกิดมา
หาเกิดก่อนก่อน
ไปด้วยนะเกิดไปเอาบัง
อ่ะมันแคบ
เอา
ไป
ขนาดมันขึ้นเลย
มันทำหิน
มันทางหิน
โอ้
ตลักเล่าช่วยตัวผมจับ
ไปไปมันแคบ
เออเฮ้ยจับพอดียากเนาะ
จับบ่ได้
ใช้ชีวิตใช้ไม้อยู่
มันดิ้นน้อย
เอาเอา
ปฏิปงก็บอกเลยใครเนาะ
ที่มาจะบอกไม่ได้เอาเอาเอา เอามาดิมามาหลายคนกันนี้บาทนี่
ก่อนก่อนวิทย์ก่อน
เออเอาเชือกดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเรา เฮ้ย
เออนี่ก็น่าจะได้อยู่ได้นี่นะ
ถูกดันไว้นี่
ชุกดันไว้นี่มา โอ้ยคักเอา
เบิ่งไม่รุดถูกดันไว้นะ
ดันไว้เอา
มามาดิ
มา
มา
ครับชี้ย่างกูบาท
เออ
อันนี้ไม่ตัวนึงนะ
อืม
ตายสุดท้ายเขาโดนบริจับจังนี่จับสองคนนี่ โอ้
ทุกเราไม่ชิรุดเลย
เฮ้ยเตะกันในเลย ไม่ไม่ไปอยู่ข้างข้างนั่นข้างหลังหุ่นไม่เหรอไม่ข้างหลังมันเป็นข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าพี่มันอยากรุดข้างหน้าพุ่น มันอยากรุดข้างหน้านะ
เอาอยู่ไว้เอา
ข้างหลังไม่ตับเขาเลยไปเมียนไหน
ไปทางไหนนะ
เฮ้ยเนี่ย เอาไว้เอารถ
ไม่เราผิดอ่ะนั่นน่ะเอาแข็งเอาไปนี่นะ
ทางนี่เสียย่อยแล้ว
ไม่ข้างหลังเลย
ไว้ไว้ไว้คุณบ่
เชือกนะเฮ้ยเฮ้ยคนคนไม่โอเค ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้นี่เป็นไง
มัดขังนี่นะ
เดี๋ยวแต่ไว้นี่ก็ได้
มันเพราะว่าพี่น้ำย่อยลงเปียกพี่เบิดอันนี้ ย่อยนี่กับใครนี่มัน มันซึมลงดินนี่
เอาแล้วแต่
ไปใช้เลย
เออว่าโอ้ยโอ้มัดขังไว้ทางหลัง
แม่ปลาเป็นแหลกที่เรา
โอเคเนาะเรียบร้อย
ตัวนี้แค่ละ
อ่า
มามาไหม
เดี๋ยวแล้วเนาะเบิดแล้วพี่น้องเบิดข้างในกันอ่าตัว ห้อนดีๆห้อยต้นอยู่ข้างในกันเลย อ่า ฮ้อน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  ฮ้อนแห้งขนาดพี่น้องเลย เพื่อเข้าตาจนแสบไปเลย
ทางทางเนาะ
ที่ว่าโบ้จังตกใจว่าอยู่ก็เห็นเขาเฮ็ด
แสบตา
เนาะก็แดดออกมาหรอกมีเงินมา
ฮะ
ใส่ต้นบังให้พ่อ
ฮะ โอเคพี่น้องเนาะก็เอาของลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ อ่าเอาน้ำแข็งหรือว่าน้ำก้อนแล้วก็ อ่าเป็นเบียร์พี่น้องเบียร์บางคนก็เอามาก่อนซาวลังเนาะก็เป็นสามล้านกีบพอดีก็เป็นเงินบาทก็อ่าตกอยู่ หกพัน บาทพี่น้องเลยเนาะ โดยเพราะว่าอ่าล้านหนึ่งตอนนี้มัน สองพันเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็อ่าสำหรับเงินที่อ่ามาบุญเอา ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเงินอ่าของผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะอ่ารวมๆกันก็มีอ่าผู้บ่ประสงค์ออกนามแน่แล้วก็ประสงค์ออกนามแน่อ่าก็มีทั้งพ่อหักบาบุญแล้วก็อ่าทั้งเมจันเนาะอยู่ทั้ง ต่างประเทศเนาะที่ได้ฝากเงินมาให้บาบุญชดช่วยงานบุญในครั้งนี้เนาะแล้วก็พอใจดีอยู่ทั้ง ต่างประเทศเนาะหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนาะ สมทบกันเข้ามาเนาะโดยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งเบิดทั้งมวลเนาะโดยก็ขอให้อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขกายและสบายใจเพิ่นให้มาสำไรก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนเนาะเพิ่นปรารถนาสิ่งใดขอได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะโดยสาธุเนาะโดยก็ อ่าอันนี้เป็นมื้อเริ่มพี่น้องเนาะมื้อเริ่มอ่าห่อข้าวต้มข้าวตาดหรือว่ามื้อปลุกตูบมื้ออื่นนี่สิวุ่นวายกว่านี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คืออ่าบ่บุญนี่ อ่าตั้งแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่ได้ ล้างเลยมีแต่อ่าไปเอาของอย่างเดียวเนาะอ่าเหือจน ไหลอ่าเพราะว่ามันร้อนพี่น้องเอ้ยไปเอาน้ำก้อนก็เลยเอาเบียร์มาเลยอ่าเบียร์นี่บ่บุญเอามา อ่าพออันนี้ก่อนเพราะว่าถ้าว่ามัน บ่พอดีจังได้อ่าไปเซ็นเอาแล้วก็ เท่าจบสิ้นงานเพื่อพี่น้องเอ้ยจังสิได้อ่าไปจ่ายเพิ่นเนาะโดยเพราะว่า อ่าเอางานต้องมี เรามีเบียร์พี่น้องเนาะโอ้แสบตาเนาะว้า โอเคเนาะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันร้อนอบอ้าวเนาะ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะก็มารับชมคลิปบ่บุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่บุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบ่บุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะอ่ะสำหรับนี้ไปแล้วพี่น้องไอ้ฮ้อนเนาะสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะไปแล้ว